EP 2537 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา วิชากฎหมายอื่นๆ สอบวันที่ 22 มิถุนายน 2546 คำถาม ข้อ 3 พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องจำเลย ต่อศาลอาญาในข้อหา ฆ่าผู้อื่น จำเลยให้การปฏิเสธ โจทก์ยื่นบัญชีระบุพยานมีนายแดงซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุ พยานแวดล้อมอื่นอีก2 คน และพนักงานสอบสวน เป็นพยานโจทก์ ศาลอาญานัดสืบพยานโจทก์หลายนัด โจทก์ก็ไม่สามารถนำตัวนายแดงมาสืบได้จนกระทั่งสืบพยานโจทก์ปากอื่นหมดแล้ว ศาลอาญาอนุญาตให้เลื่อน ไปอีก2 นัด เพื่อให้โอกาสโจทก์นำนายแดงมาสืบ แต่โจทก์ก็ยังไม่สามารถนำตัวนายแดงมาได้ ศาลอาญาจึงสั่งงดสืบพยานโจทก์ปากนายแดง แล้วให้สืบพยานจำเลยต่อไป ใน วันสืบพยานจำเลย เมื่อสืบตัวจำเลย ซึ่งอ้างตนเองเป็นพยานเสร็จแล้วปรากฏว่า ข้อกอไก่ นายแดงมาศาล โจทก์แถลงขอให้ศาลสืบนายแดงเป็นพยานโจทก์เพราะเป็นประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์ในขณะเกิดเหตุ ทนายจำเลยแถลงคัดค้านว่า ล่วงเลยเวลาตามกฎหมาย เพราะศาลสั่งงดสืบพยานโจทก์ปากนี้จนกระทั่งถึงขั้นตอนสืบพยานจำเลย ไปหนึ่งปากแล้ว ถ้าให้สืบไป จะทำให้จำเลยเสียเปรียบ ศาลอาญาเห็นว่า นายแดง เป็นพยานที่เกี่ยวกับ ประเด็นโดยตรง จึงมีคำสั่งอนุญาตให้นำนายแดงเข้าสืบเป็นพยานโจทก์ ข้อขอไข่ ทนายจำเลยแถลงขอให้ส่งประเด็นไปสืบนายจรูญพยานจำเลย ที่ได้ระบุพยานไว้แล้ว ที่ศาลจังหวัดสระบุรี เพราะเป็นประจักษ์พยาน ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ที่อยู่ในเหตุการณ์ โดย จำเลย แถลงขอตามประเด็นไปฟังการพิจารณาที่ศาลจังหวัดสระบุรีด้วยอ้างว่าต้องการให้พยานปากนี้ชี้ตัวว่า จำเลยใช่คนร้ายที่พยานเห็นว่า ใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายในขณะเกิดเหตุหรือไม่ ศาลอาญาเห็นว่า พนักงานสอบสวน ได้เบิกความเกี่ยวกับนายจรูญแล้วว่า ในชั้นสอบสวนได้จัดให้จำเลยยืนเข้าแถวกับคนอื่นอีกหลายคน เพื่อให้ชี้ตัวคนร้าย นายจรูญดูแล้วยืนยันว่า ไม่มีคนร้าย อยู่ ในคนกลุ่มนั้น จึงมีคำสั่งไม่อนุญาตให้จำเลยตามประเด็นไป ทนายจำเลยแถลงว่า เมื่อศาลไม่อนุญาตให้จำเลยตามประเด็นไป ก็ไม่ติดใจ สืบพยานประเด็น เป็นอัน หมดพยานจำเลยให้วินิจฉัยว่า คำสั่งศาลอาญา ในแต่ละกรณี ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ธงคำตอบ ข้อ 3 ข้อกอไก่ การที่ศาลอาญามีคำสั่งให้งดสืบนายแดงประจักษ์พยานโจทก์เนื่องจากไม่ได้ตัวมาสืบ แต่นายแดงเป็นพยานสำคัญ ที่รู้เห็นเหตุการณ์ จึงเกี่ยวข้องโดยตรง กับประเด็นในคดี ทั้งการให้สืบนายแดงเป็นพยานในขณะนั้น ก็ไม่ทำให้จำเลยเสียเปรียบเนื่องจาก ยังอยู่ในระหว่าง สืบพยานจำเลย ซึ่งจำเลยมีโอกาส ถามค้านได้เต็มที่ อีกทั้งยังนำสืบหักล้างคำเบิกความของพยานโจทก์ปากนี้ได้ดังนั้น เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม ศาล ที่ พิจารณาคดีย่อมมีอำนาจสั่งให้สืบพยานดังกล่าวได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 228 คำสั่งศาลอาญาที่อนุญาตให้นำนายแดงเข้าสืบเป็นพยานโจทก์จึงชอบด้วยกฎหมาย วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4545/231 ข้อขอไข่ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 172 ในชั้นพิจารณา การพิจารณาและสืบพยานในศาล จะต้องกระทำต่อหน้าจำเลย เว้นแต่กฎหมายบัญญัติเป็นอย่างอื่น กรณีส่งประเด็นไปสืบพยานที่ศาลอื่น ตามมาตรา 230 จะเป็นกรณียกเว้นให้ไม่ต้องพิจารณาต่อหน้าจำเลยก็ต่อเมื่อ จำเลยไม่ติดใจไปฟังการพิจารณา ถ้าจำเลยแถลงขอตามประเด็นไปฟังการพิจารณา มาตรา 230 วรรค 2 บัญญัติให้ศาลสั่งหรือจัดการให้เป็นไปตามคำขอนั้น ไม่มี บัญญัติยกเว้นไว้ในที่ใด ให้ศาลใช้ดุลพินิจสั่ง ไม่ให้ตัวจำเลยตามประเด็นไปฟังการพิจารณาได้ การที่ศาลอาญาใช้ดุลพินิจสั่งไม่อนุญาตให้จำเลยให้ตัวจำเลย ตามประเด็นไปฟังการพิจารณาที่ศาลจังหวัดสระบุรี จึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกระบวนพิจารณา ขัดต่อบทบัญญัติมาตราดังกล่าว วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 377 ถึง 378/2516